นั้นจริงๆไม่รู้นะตอนนั้นผมไม่ทราบด้วยว่ามันจะมีรัฐประหารหรือเปล่าแต่ก็รู้ว่าการเมืองตึงเครียดพอสมควรนะครับแล้วก็อยู่บ้านธรรมดาครับแล้วก็ได้รับโทรศัพท์แจ้งว่ามี รัฐประหารก็ตื่นเต้นวิ่งไปเปิดทีวีดูข่าวก็เหมือนกับจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้เห็นปรากฏการณ์อะไรอย่างนี้นะฮะที่ทีวีไม่มีอะไรดูแล้วก็มีรถถัง
อืม
<laughs> ออกมาแล้วก็มีแต่เพลงปลุกใจทั้งบ้านทั้งเมืองอะไรเงี้ยคือสมมุติว่าไม่มีรัฐประหารวันนั้นเนี่ยสมมุติว่ามันไม่มีอำนาจพิเศษอะไรแล้วเราอยู่ภายใต้ร่มของรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่ามัน จะมีโอกาสที่จะเกิดอะไรขึ้นอีกเยอะก็หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นความฝันตามรัฐธรรมนูญ สี่สิบ เนี่ย มันยังไม่ได้ออกดอกออกผลเลยนะครับตัวอย่างเช่นการจัดสรรคลื่นความถี่นะครับตัวอย่างเช่นสิทธิในกระบวนการยุติธรรมนะครับหรือว่าการเกิดขึ้นของ องค์คาพยพองค์กรอิสระการตรวจสอบอำนาจรัฐต่างๆเนี่ยที่รัฐธรรมนูญ สี่สิบ วางไว้เนี่ยมันแค่กำลังจะเริ่มต้นเรียนรู้รวมถึงระบบเลือกตั้ง ตามรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ที่ให้มีปาร์ตี้ลิสต์ครั้งแรกนะครับรวมถึง
ครับผม
สภาวุฒิสภา
ครับ
ที่มาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แบ่งเขตตามจังหวัดนะครับอะไรระบบพวกเนี้ย
ค่ะ
มันเรียกว่ามันทำงานได้อยู่จริงๆก็ประมาณห้าปีหกปีเท่านั้นเองนะครับจน
ค่ะ
ครับผม
ไปถึง วันรัฐประหาร สี่สิบเก้า
ครับ
มันยัง มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับมันไม่ได้ perfect มันมีข้อเสียอยู่บ้างทีนี้ข้อเสียมันกำลังเรียนรู้กันมันยังไม่ตกผลึก ถ้าเกิดวันหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
มันเรียนรู้ข้อเสียมันตกผลึกมันก็แก้ไขข้อเสียอะไรแล้วก็นำไปสู่หนทางที่เราจะเดินไปด้วยกันได้นะครับแต่ว่าพอมันมีรัฐประหาร
ค่ะ
สี่สิบเก้า มันเลย โอเคข้อเสียมันก็พอจะเห็นแล้วล่ะแต่มันยังไม่ชัด
ครับ
นะครับแล้วแล้วไอ้ความฝันที่อยากจะเห็นสิ่งต่างๆเนี่ย มันมันยังไม่ได้ทดลองกันจริงๆจังเลยนะฮะแล้วพอจะมาร่างรัฐธรรมนูญ
ครับผม
ห้าสิบ ใหม่จะบอกว่าเอาบทเรียนจากฉบับที่แล้วมาบทเรียนมันก็ยังไม่ชัดนะฮะ
ครับผม
ห้าสิบก็เลยพูดตรงๆก็คือร่าง
ค่ะ
ร่างโมซัวฮะร่างร่างไปตามที่คนร่างอยากจะเห็นอะไรก็เขียนลงไปเต็มไปหมดยาวเป็นรัฐธรรมนูญที่ยาวที่สุดนะครับห้าสิบ
ครับผม ครับผม
แล้วพอห้าสิบใช้ไปเจ็ดปีก็บอกไม่ได้อีกนะฮะ
ค่ะ
<laughs> ก็ยังไม่ทันยังไม่ทันจะเห็นอะไรชัดเจนก็มารัฐประหารห้าเจ็ดอีกเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเราอยู่กับการ พยายามเปลี่ยนรัฐธรรมนูญจนกว่าจะได้ดั่งใจคนที่
ครับ
อืม
มีอำนาจนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับส่วนอะไรที่คือ สี่สิบ เนี่ยกว่าจะต่อสู้กันได้มานะครับก็ก็ยาวนานนะครับแล้ว
ครับผม
ค่ะ
กว่าจะร่างเสร็จกว่าจะมีกฎหมายลูกมีอะไรออกมาเนี่ยความพยายามช่วง หกเจ็ด ปีช่วงนั้นเนี่ยก็กลายเป็นยังยังไม่ได้เห็นอะไรเลยยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับก็
ค่ะ
ครับผม
เสียเสียโอกาสไปเยอะเสียโอกาสไปเยอะคิดว่าประเด็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนในรัฐธรรมนูญ สี่สิบ เนี่ยเขียนไว้ดีมากอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ย
ครับ
รัฐธรรมนูญ ห้าสิบ เนี่ยก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ว่าจะไม่เขียนนะครับก็ก๊อปปี้มานะครับแต่หลายๆอย่าง
ครับ
หกสิบ เนี่ยก็ก็ถูกตัดทอนออกไปนะครับตัวอย่างเช่นสิทธิในการมีส่วนร่วมทางตรงของประชาชนที่จะเข้าชื่อเสนอกฎหมายเสนอรัฐธรรมนูญเนี่ยมีเริ่มในปี
ครับ ครับ
สี่สิบ สมัยนั้นเนี่ยเรามีสิทธิ์ในการเข้าชื่อเพื่อถอดถอนนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ครับ
รัฐมนตรี สวหรือว่าองค์กรอิสระต่างๆที่ตั้งมาแล้วไม่ทำหน้าที่ได้ด้วยอันนี้มันเป็นสิ่งที่
ครับ ครับ
อยากจะเห็นอยู่ว่าประชาชนจะมีส่วนร่วมทางตรงจะตื่นตัวขึ้นมาเห็นว่าตัวเองมีสิทธิเสรีภาพแล้วก็กล้าใช้สิทธิของตัวเองเนี่ยเอออยากอยากจะเห็นภาพวันนั้นนะฮะทีนี้พอมันถูกตัดตอนไป สี่สิบ ยกเลิกไป
ครับ
ห้าสิบ ก็เหมือนจะคงไว้บางเรื่องพอ หกสิบ เนี่ยตอนนี้ตัดออกไปเยอะนะครับ
ครับ
สิทธิในการเข้าชื่อเพื่อถอดถอนสส สวนายกเนี่ยรัฐบาลนี้เนี่ยเขาตั้งใจจะอยู่ยาวนะครับเขาตั้งใจจะอยู่ยาวอยู่แล้วเราเห็นได้จากการเขียนรัฐธรรมนูญ หกสิบ มาเนี่ยก็คือเขาต้องการสืบทอดอำนาจ ยี่สิบ ปีนั่นแหละนะครับถ้าหากว่าในระหว่างนี้ยังพอมีคนสนับสนุนยังพอมีคนเลือกเขาบ้างเขาก็จะอยู่ไปเรื่อยๆนะครับถ้าหากว่าวันไหนเขาไม่มีคนเลือกแล้วนะครับไม่มีใครรักอีกแล้วเขาก็อาจจะใช้กลไกตามแผนยุทธศาสตร์กลไกตามแผนปฏิรูปที่เขาเป็นคนตั้งขึ้นมาเองเนี่ยในการสืบทอดอำนาจต่อไปแทนนะครับ ดังนั้นเนี่ยการขับไล่ ตามปกติจึงไม่สามารถเอาเขาออกจากตำแหน่งได้อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่คาดหมายได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาตั้งใจจะอยู่ยาวแล้วมันมี
ค่ะ
ครับ
กลไกสารพัดเลยหลักๆก็คือสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยที่คุ้มครองให้เขาอยู่ในตำแหน่งและคุ้มครองให้ตัวรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยไม่สามารถถูกแก้ได้
ครับ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
มันจะต้องเป็นพลังแห่งการขับไล่ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งจริงๆผมก็คิดว่าเราก็เดินมาทางนี้แหละนะครับเอ่อในในช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการชุมนุมทางการเมืองเนี่ยเกิดขึ้นพันกว่าครั้งนะครับ
ครับ
โดยกลุ่มอะไรบ้างมีเป็นร้อยร้อยกลุ่มนะครับส่วนใหญ่เป็น น้องๆรุ่นใหม่ที่เป็นคนลุกขึ้นมาแล้วก็ทำโอเคมันมีข้อเสียตรงที่ว่ามันไม่รวมเป็นเอกภาพมันไม่ได้เป็นม็อบใหญ่แบบในอดีตแบบช่วงเสื้อเหลืองเสื้อแดงที่แบบโอเคมีม็อบใหญ่แล้วทุกคนมารวมกันที่นี่วันนี้
ครับ
ค่ะ
มันแต่ว่ามันเกิดขึ้นอย่างวันนี้วันเดียวเนี่ยก็มีทั้งยี่สิบสามสิบแห่งโดย
ครับ
ค่ะ
ครับ
คนที่ไม่ได้รู้จักกันนะฮะแล้วก็ไม่ได้นัดหมายกันว่าคุณทำตรงนี้ฉันทำตรงนั้นคือต่างคนต่างทำอยากทำก็ทำเลยเนี่ยมันก็เป็นพลังของประชาชนแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันในประวัติศาสตร์นะครับเพียงแต่ว่า
อืม อืม ค่ะ
จะทำให้สำเร็จเนี่ยมันคงต้องมันคงต้องใช้อะไรมากกว่านี้จริงๆนะครับแล้วก็
ครับ
เราต้องไม่ลืมว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยปีกว่าๆเนี่ยถึงว่าถึงว่าเป้าใหญ่เนี่ยการไล่คุณประยุทธ์ก็ดีการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่โดยประชาชนก็ดี
ครับ
การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ก็ดีเนี่ยมันไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรม แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยพลังเหล่านี้ที่ส่งออกไปเนี่ยมันก็ได้
ครับ
ทำให้รัฐบาลนี้เนี่ยอย่างน้อยยังไม่กล้าทำอะไรที่มันเลวร้าย
ครับ
จนเกินไปจินตนาการสมมติว่าตลอดตั้งแต่ใช้รัฐธรรมนูญหกสิบมาเนี่ยไม่มีใครออกมาประท้วงขับไล่หรือแสดงความไม่พอใจรัฐบาลนี้เลย เป็นไปได้นะฮะว่าป่านนี้เขาอาจจะออกกฎหมายใหม่ๆหรือแก้รัฐธรรมนูญหกสิบให้มันเลวร้ายลงไปกว่าเดิม
อืม
ครับ
อืม
คือเรียกว่าไม่เกรงใจอะไรแล้วรู้รู้สึกว่าอำนาจอยู่ในมือเนี่ยเขาจะทำอะไรก็ได้เหมือนเหมือนสมัยที่เป็นรัฐบาลเผด็จการทหารนะครับก็คือเขาทำอะไรก็ได้เลยเอออย่างน้อยเนี่ยการที่มีการชุมนุมอยู่เรื่อยๆนะครับก็ยังดันหลังเอาไว้ว่าอย่าถอยไปกว่านี้นะฮะเออเราอยากเห็นอะไรเดินไปข้างหน้าเราอยากเห็นการแก้ไขสิ่งที่มันผิดปกติที่เกิดขึ้นแม้มันจะยังไม่เกิดแต่อย่างน้อยมันไม่ถอยมันไม่แย่ลงไปกว่านี้ครับ